อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห อะไรจะแจ็คพอตแบบนี้วะไอ้เจี๊ยบ สดจริงๆมาทีเดียว4คดี เช็คก็เด้ง โดนฉ้อโกงยักยอกทรัพย์แถมยังมีหมิ่นประมาทเราอีก เฮ้ย
แล้วไงครับ
อ่ะ แล้วไงอ่ะก็งานเข้าไงเนี่ยผมต้องไปรอคิวสอบสวนรอสำนวนรอเอกสารรอนู่นรอนี่รอรอรอคนก็เยอะแถมยังเสี่ยงโรคติดต่ออีกต่างหาก
แล้วไม่ได้ดูข่าวหรือครับ
ข่าวอะไรครับ
ก็ข่าวประชาสัมพันธ์โครงการนัดหมายพบพนักงานสอบสวนทางออนไลน์
ฮะ แล้วผมต้องทำยังไงครับเนี่ย
ง่ายๆเพียงแค่คุณสแกน QR Code ตามช่องทางที่ได้ประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่ให้บริการ จากนั้นทำตามรายการขั้นตอนที่ปรากฏ กดตกลง รอการตอบกลับเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนได้เลย
ฮะ นี่เราสามารถนัดพนักงานสอบสวนก่อนที่จะแจ้งความทางออนไลน์ได้เลยเหรอครับ อย่างนี้ต้องลอง มีข้อความตอบรับด้วยครับ
แน่นอนครับ โครงการนัดหมายพนักงานสอบสวน เพื่อเข้าแจ้งความล่วงหน้าทางออนไลน์ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยตำรวจภูธรภาค 2 เป็นอีกหนึ่งในโครงการที่อำนวยความสะดวกในการแจ้งความให้สามารถนัดหมายผ่านระบบออนไลน์ เพิ่มช่องทางในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้สะดวกและรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลารอพบพนักงานสอบสวน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถือเป็นการลดความเสี่ยง และป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19
โอ้โห สุดยอด มหัศจรรย์พระจันทร์ขึ้นเลยครับเราสามารถติดต่อพนักงานสอบสวนก่อนที่จะแจ้งความทางออนไลน์ได้ด้วยมันใช้ได้จริงๆครับลดระยะเวลาเพิ่มช่องทางการเข้าถึงรวดเร็วประหยัดเวลาลดความแออัดที่สำคัญปลอดภัยจากโรคติดต่อครับสุดยอดเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามวิสัยทัศน์และก็นโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับ โครงการนัดหมายพนักงานสอบสวนล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์ สะดวกรวดเร็วกับพี่น้องประชาชนถึงเวลาตามที่นัดก็มาพบพนักงานสอบสวน แล้วก็สอบปากคำได้เลยครับ ขณะนี้เนี่ยตำรวจภูธรภาค 2 นะครับกับสถานีตำรวจขนาดใหญ่ 11 สถานีนำร่องนะครับ 10 โมงเช้าถึง 19.00 น.วันเวลาราชการนะครับ 4 ข้อหาหลักนะครับก็คือยักยอกฉ้อโกงหมิ่นประมาทและพระราชบัญญัติเช็คนะครับผมขอขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับท่านผบ.ตร.ได้เล็งเห็นความสำคัญเร่งรัดโครงการดังกล่าวเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมสามารถบริการให้พี่น้องประชาชนพึงพอใจสูงสุดครับ
สบายใจ หมดกังวล ลดขั้นตอนไม่เสียเวลา โอ้ย ขอบคุณครับ